ย สถานนะ รวมถึงพม่าด้วยไหมเนี่ย <laughs> วันนี้พม่าไม่ได้มานะครับอา อาจารย์ใหญ่ทำอย่างนี้ เนื่องจากว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะยังแทบไม่ได้เคยคุยกันเลย เราไม่มีโอกาสที่เราจะได้มาทักทายกันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มปีใหม่วันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม อาจารย์อยากจะขอไมค์นะครับ แล้วให้เราแต่ละคนแนะนำตัวเอง สามอย่าง หนึ่ง ชื่อ สอง อายุ สาม ถ้าเป็นไปได้ในปีหน้าพระเจ้าอวยพร เราอยากจะ
ฮัลโหล
ได้อะไร หรือเราอยากจะให้เกิดอะไรขึ้น ชื่อง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ อายุก็ง่ายใช่ไหมครับ หรือบางคนหน้าเด็กมากเลยนะ ไม่เป็นไรนะ บอกอายุก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็อันที่สามก็คือถ้าเป็นไปได้ปีหน้าเนี่ย ถ้าพระเจ้าอวยพรฉันเนี่ย ฉันอยากจะได้อะไร เช่นสมมุติว่าเออฉันมีแผนจะซื้อรถ สมมุตินะอ่า ในปีหน้าฉันจะซื้อรถอ่าเราจะเป็นไปได้ครับ ทุกสิ่งเป็นไปได้ หรือถ้าปีหน้าฉันมีแผนจะประกาศจะนำคนสักหนึ่งคนมาหาพระเจ้า ปีหน้าฉันอยากจะไปเยี่ยม พี่น้อง ปีหน้าฉันจะเอ่อทำนู่นทำนี่ คิดแต่ละคนแตกต่างกัน เอาสั้นๆ แต่อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้พูดนะครับ เพราะนั้นให้เวลาคิดสองนาที นะ
ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test
ชื่อ อายุและ พูดภาษา ของท่านเลยนะ จะภาษาไทยภาษาลาวไม่เป็นไรนะครับ <laughs> หรือถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยแปลนะ Ifan today I want you talk about yourself, uh, your name, your age, and then if next year is possible, if God bless you, what do you want? Just few short. We will share everybody. Yeah. Name, age, and next, uh, after this, after this, yeah. โอเคนะครับอ่ะกล้องครับขอใหม่ให้เฮียหุยก่อนเลยให้ประธานก่อนเลยนะ ให้ประธานก่อน ชื่ออายุถ้าปีหน้าเป็นไปได้อยากเห็นอะไรอ่าเอาไมค์เขาไมค์เขาไมค์ครับ
สวัสดีครับ ผมสมชายนะครับผมนะครับชื่อสมชายครับ อายุเออเท่าไหร่ หกสิบแล้วครับ <laughs> หกสิบปีแล้วครับปีนี้หกสิบนะครับ
ฮะ
หกสิบแล้วครับ
จริงเหรอตายละ
หกสิบแล้วครับผมหกสิบแล้วนะโอเค ปีหน้าอยากเห็นนะครับ อยากเห็นพี่น้องทุกคนมานั่งนมัสการที่นี่นะครับ วันนี้เจอใครอยู่ปีหน้าอยากเจอพี่น้องมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ อยากเห็นพระพรของพระเจ้ามากมายเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องทุกคนนะครับ เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์นะครับ อ่าอายุ ยี่สิบสาม ปี ถ้าถามว่าปีปีหน้าอยากได้อะไร ก็อยากได้งานเยอะๆ เข้ามาสำหรับผมนะครับ
อืมนะให้งานเยอะๆอ่าชื่อแบงค์โอเคครับ
สวัสดีครับผมชื่อตีครับ อายุยี่สิบสี่ครับ ปีหน้าไม่ขออะไรมาก ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนปีที่ผ่านมาครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเดี่ยวครับ
เดี๋ยว
ครับอายุ
เอาแมสออกก่อนฟังไม่รู้เรื่อง
อายุสามสิบเอ็ดครับ
หน้าไม่ให้
ปีหน้าขอ ขอให้สุขภาพผมเองอ่ะ แข็งแรง คนอื่นด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูก้าค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีหน้าก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเหมือนปีนี้นะคะ
เอาเอาเอาตัวเรานะฮะเอาตัวเราเอาตัวเราโอเคเอาตัวเราโอเค
สบายดีครับผมชื่อพรอายุสามสิบเอ็ดปีครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขและเราด้วยมีความสุขด้วยกันทั้งปีนี้และปีหน้าครับ
คนต่อไปนะเอาเอาที่คิดว่าตัวเราเอาตัวเราอย่างเช่นอ่ะอยากจะซื้อรถอยากจะมีบ้านอยากจะอะไรก็ได้ครับไม่เป็นไร
ชื่อน้องนิวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะอ่า อยากมีลูกอะไรหรืออยากมีสามี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ชื่อมอนค่ะ อาอายุ สี่สิบสี่ ปี ปีหน้าก็อยากให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทุกคนอยากให้มีสุขภาพแข็งแรง เจอกันหน้ากันอีกปีหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อตุ๊กตานะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ตอนปีหน้าก็อยากให้แบบหนูได้มีโอกาสได้มีสุขภาพแข็งแรง ได้มีโอกาสได้มาที่นี่ค่ะก็เจอทุกคนค่ะ
อาเมนอ่า ครับ อ่าเอาหน้าเก่าออกก่อนพูดจะได้ชัดๆอ่า
ชื่อโอค่ะ
ใกล้ๆไมค์นิดนึง
ชื่อโอค่ะ อีกสองวันจะอายุสามสิบสองปี
โอ้โห Happy Birthday ล่วงหน้าเลย
ค่ะ แล้วก็ ขอให้ปีหน้าได้หยุดวันอาทิตย์เยอะๆ เพื่อจะได้มาโบสถ์แล้วก็ให้งานเจริญรุ่งเรือง
อ่าครับอ่าต่อไปครับปุ๊ก อ่าอ่าน เอาไมค์ใกล้ปากนิดนึงจะได้พูดให้เสียงดังฟังชัดอ่า พูดได้พูดได้ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ ผมชื่อโสครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ ขอให้สุขภาพทุกคนมีขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ทุกๆปีนะครับ
ขอบคุณมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่อเมย์ค่ะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ เมย์อยากให้พระเจ้าอวยพรปีหน้าก็คืออยากให้สุขภาพของเมย์แข็งแรง แล้วก็ให้พระเจ้าอวยพรให้ลูกแกะของพระเจ้ามาที่โบสถ์นี้เยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาเมนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูนาค่ะ
อ่าหนูนา
อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ยืนหน่อยนะเขายืนหน่อยอาจจะมองไม่เห็นหน้าอ่ะยืนนิดหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับจะมาซื้อทา
สวัสดีครับ ผมชื่อทา อายุ สามสิบสาม ปี ขอให้สุขภาพแข็งแรงและทุกๆคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับอ่ะไปปุ๊กมาแนะนำชื่ออายุแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ปีหน้าอยากได้อะไรถ้าพระเจ้าอวยพรปีหน้าอยากได้อะไรหรืออยากเป็นอะไร
อ๋อ เอ่อผมชื่อปุ๊กครับอายุสามสิบห้าปีหน้าผมอยากได้ทุกสิ่งที่ผมต้องการนะครับ
อยากได้ทุกสิ่งที่ผมต้องการโอ้อาเมนอ่ะอีฟานเดี๋ยว
Uh, my name is Irfan. I'm thirty-five years old.
สามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี Yes. So I want to serve God more uh, in next year and in remaining life. And I want the same for my children, for my family. We want to serve more. Uh, we want to serve God.
Thank you ก็ต้องการที่จะรับใช้พระเจ้าชื่ออีฟานอายุสามสิบห้าปีต้องการรับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็มากยิ่งขึ้นทั้งครอบครัวรับใช้พระเจ้าโอเคครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่ออิดครับอายุสี่สิบครับ
อืม
ก็ปีหน้าถ้าเป็นไปได้ก็จะขอแบบให้ธุรกิจที่ทำอยู่เจริญรุ่งเรืองขึ้นอ่ามีลูกค้าเข้ามาเพิ่มมากขึ้นครับผมขอบคุณครับ
ครับชื่ออิดโอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อจูนนะคะ อายุสี่สิบค่ะอ่าปีหน้าก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ จำเก่งขึ้นไม่ขี้ลืมค่ะ
อืมจำเก่งขึ้นไม่ลืม
สมองดี สมองอยากให้สมองดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ใช้สมองเยอะนะโอเคครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อออยนะคะ
พี่อ๋อยโอเค
อายุห้าสิบ
ห้าสิบแล้วเหรออืม
เอ๊ะหรือสิบห้า
สิบห้ามากกว่าปะ
ก็จริงๆเริ่มเริ่มเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วมีความตั้งใจว่า ตอนนี้ฝึกเล่นดนตรีอยู่ก็เลยว่าจะฝึกทุกวันแล้วก็ท่องข้อพระคัมภีร์ให้ได้วันละข้อ
อ่า
วันละหนึ่งข้อแต่เริ่มแต่เริ่มเริ่มทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะฟังเธอท่อง
ชื่อกนกวรรณค่ะ อายุสามสิบหก อย่ากลับนะ
เอากลับกันนะ
เอ่ออยากให้มีเอ่อคริสตจักรมีการซ่อมที่จะมีเงินเหลือ แล้วก็บ้านตัวเองด้วย อยากเห็นบ้านมีการซ่อมแซม อยากเห็นมาก ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่ะเอาไปที่แชมป์หน่อยแล้วกันนะไหนๆก็ยืนข้างหลังเอาไปข้างหลังสามคนนั่นน่ะนั่งข้างหลังนั่นน่ะสามคน
อ๋อ สวัสดีครับ ชื่อแชมป์นะครับ แล้วก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับผม เออปีหน้าอยากได้อะไรก็คืออยากให้สมาชิก อ่าที่ไม่ที่ห่างหายกันไปเนี่ยได้กลับมา แล้วก็แล้วก็อยากให้โบสถ์มีคนมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพิ่มมากขึ้น ครับผม
ขอบคุณครับอาเมนครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปราณีนะคะ อายุห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดค่ะ คาดหวังปีหน้าก็ไม่ได้คิด แต่ว่าก็ เอ่อ โบสถ์จะมีการรีโนเวทก็คาดหวังว่าปีหน้า โบสถ์เราจะสวยงาม แล้วทุกคนก็จะมีภาระใจด้วยกันในการที่มีส่วนในการ ในการที่จะซ่อมแซมปรับปรุงโบสถ์ของเรานะคะ ก็คาดหวังปีหน้าโบสถ์จะออกมาสวยงาม แล้วก็ส่วนตัวครอบครัวก็คือก็ สุขภาพที่ดีแล้วก็ลูกๆในการเรียนครอบครัวที่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดค่ะ อายุ เป็นเพียงตัวเลข แปดสิบเอ็ดค่ะ แรงอยู่กับลูกหลานนานๆเป็นแบบ อยากให้พี่น้องทุกคนรักพระเจ้ามากยิ่งยิ่งขึ้น และก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากยิ่งยิ่งขึ้นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่ะต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ แม่บ้านค่ะคุณเหมียวค่ะอายุห้าสิบสี่ค่ะก็ปีหน้าก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ พระเจ้าอวยพรทุกๆคนด้วยนะคะ
วันนี้เธอเป็นแม่บ้านของเราพรุ่งนี้เธอจะไม่เป็นแม่บ้านของเราแล้ว <laughs> โอเคครับเชิญครับเชิญครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เธอจะเป็นสมาชิกของเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อพันนีนะคะ อายุหกสิบสี่ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าว่า อยู่ถึงอายุหกสิบสี่ ปีหน้าก็หวังว่าจริงๆก็ จะเรียกว่าปีหน้าไม่ได้ก็คือปีที่จะถึงเนี่ยค่ะคือก็คือพรุ่งนี้ หวังว่าจะมีโอกาสมาโบสถ์ถึงแม้ว่าสุขทุกคนจะมองทุกส่วนใหญ่ทุกคนจะพูดเรื่องสุขภาพ เป็นสิ่งสำคัญ แต่อยากจะบอกให้ทราบว่าสุขภาพเราอ่ะ จะดีไม่ดีขึ้นอยู่ว่าเราติดตามพระองค์ไหม จริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาของของตัวมนุษย์เนี่ย เรื่องเจ็บป่วยเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเราติดตามแล้วเนี่ย พระเจ้าจะดูแลเราทุกอย่าง ฉะนั้นปีหน้า ขอให้มีโอกาสมานมัสการพระเจ้า แล้วก็มาเจอทุกๆคนที่เราเคยเห็นหน้าเนี่ยค่ะ มาร่วมกันรับใช้แล้วก็ร่วมกันเติบโตในคริสตจักรเอกชัยค่ะ อาเมน
อาเมนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมารินีนะคะ อายุเจ็ดสิบสามค่ะ
เหมือนสามเจ็ดเลยแจ๊
ก็ อยากให้คริสตจักรของเราที่จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและ สมาชิกทุกคนจะเข้มแข็งจะรักพระเจ้าแล้วก็ ร่วมรับใช้ในพระราชกิจของพระเจ้าอย่างจริงจังแล้วก็สำหรับตัวเองก็อยากจะให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าอย่าง เต็มกำลังแล้วก็ สิ่งที่อยากได้ที่สุดเลยก็คืออยากจะนำ วิญญาณอีกหลายๆดวงที่มาถึงพระพักตร์พระเจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อยค่ะ อายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ ปีหน้าอยากจะ เอ่อ ขอพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ อยากให้มีลูกค้าเยอะๆ แล้วก็อยากรับใช้พระเจ้าให้มากขึ้นค่ะ อยากเห็นสมาชิกทุกคนมาโบสถ์แล้วก็อยากให้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะๆค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมนขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปาค่ะ อายุสี่สี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสี่เปล่า
ก็ <laughs> ก็ปีหน้าก็ ขอพระเจ้าไปค่ะ ขอพระเจ้าเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ที่เป็นอยู่ก็คือถ้า ถ้าไม่ได้คงสถานะของความเป็นเพื่อน ก็อยากให้พระเจ้าเปลี่ยนให้เป็นคู่พระพรค่ะสิบปีแล้ว
อันนี้เราจะทานเผื่อนะ
วิริวันค่ะ วิริวันค่ะ ขออายุห้าสิบแปดปีไม่น่าเชื่อพรุ่งนี้ห้าเก้าห้าเก้าแล้วค่ะ
Happy Birthday ล่วงหน้าเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ก็อยากจะ บอกว่าพระเจ้าของเราเป็นความรักแล้วก็เป็นความสว่างแห่งชีวิตของเราถ้าเรามีปัญหาอะไรเราควรที่จะอธิษฐานทูลขอ วิงวอนและขอบคุณพระเจ้าทุกเวลาค่ะเพราะว่าพระเจ้าไม่เคยมาสายพระเจ้ามาทันเวลาเสมอค่ะขอบคุณสำหรับ ปีนี้และปีหน้าในการรับใช้พระเจ้าให้มากยิ่งขึ้นขอให้ สุขภาพร่างกาย ในการเดินเหินค่ะ พระเจ้าจะอวยพรด้วย และสภาพจิตใจที่ดีขึ้นในการที่จะมีพระเจ้าเป็นผู้นำพาชีวิตของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะชื่อพรกัญญาสวัสดิ์ไมตรีนะคะก็ พรก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ครอบครัวให้คริสตจักรที่พร รับใช้อยู่นี้แล้วก็ได้เป็นพี่น้องในพระคริสต์กับทุกคนนะคะก็พรก็ปีหน้าพรปรารถนาขอพระเจ้าทรงนำ ให้มีกลุ่มเซลล์ให้มี คริสตจักรลูกที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะคะที่หมู่บ้านสแกย่างหมูถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ให้เกิดผลแล้วก็ อยากให้พี่น้อง ถ้ามีสิ่งใดที่สะดุดหรือว่า ไม่ไม่แบบ มีปัญหาต่อกันก็อยากให้พี่น้อง ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันถ้าพี่น้องไม่ให้อภัยกันพระเจ้าก็คงไม่ให้อภัยพี่น้องเพราะว่าเราก็คงเป็นคนบาปเหมือนกับ คนที่ที่เราไม่ให้อภัยเขานะคะก็อยากให้พี่น้องอย่า อย่าไปตกหลุมพรางของมารถ้าเราเกลียดกันมารมันก็ยิ้มแต่ถ้าเรารักกันพระเจ้าจะยิ้มแก้มปิเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อาเมนขอบคุณครับขอไมค์ เหลือคนสุดท้ายคนสำคัญครับไม่ให้พูดเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ผมถ้าจะไม่ได้เข้าห้องนอน
คิดว่าไม่เห็นแล้ว <laughs> ค่ะ ชื่อนิพานะคะ ก็ตอนนี้ก็ห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่นะคะ ค่ะ ก็สิ่งที่อยากขอก็คือ อยากให้มี สุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้ามากขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณครับก็เราฟังสิ่งต่างๆแล้วนะครับในเวลานี้เราอธิษฐาน เผื่อสำหรับเพื่อนๆของเราที่เรานึกได้ที่เราฟังมานะครับหรืออธิษฐานเผื่อตัวเราเองให้พระเจ้าที่จะทรงอวยพรทุกคำปรารถนานั้นเป็นจริงเป็นไปได้ โดยความเชื่อ พระเยซูบอกว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราเชื่ออย่างนั้นเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทำผ่านชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าในเวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกัน ทุกคำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเปล่งออกมา ให้เป็นคำแห่งการสรรเสริญ ให้เป็นคำแห่งการโมทนาขอบพระคุณ และเป็นคำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ขอบพระคุณพระองค์พระองค์เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความจริงและสำเร็จ ในปีที่จะถึงนี้ข้าแต่พระบิดาเจ้าเรารู้ว่าหลายสิ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากหลายสิ่งเป็นสิ่งที่ข้าพระองค์ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ แต่โดยฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์โดยฤทธิโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งออกที่บนไม้กางเขนนั้นเป็นคำสัญญาที่บอกกับข้าพระองค์ทั้งหลายว่าทุกสิ่งเป็นไปได้โดยนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้าอวยพรพี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนอวยพรเขานำพาเขาด้วยสิ่งที่ดีปกป้องเขาจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายประทานสุขภาพประทานการเงินการงานและสิ่งที่เขายังปรารถนาและยังขาดอยู่นั้นให้กับเขาเหล่านี้น้องๆเหล่านี้พี่ๆเหล่านี้ทุกๆคนด้วยข้าพระองค์หลายจึงขอบคุณและฝากทุกสิ่งไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า